สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พามาเลาะเที่ยวเล่นนำกระรอกน้อยคือเก่าแหละครับ แวะเข้ามาเล่นในสวนมื้อนี้ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยพี่น้อง ว่าจะมาเลาะเล่นนำเจ้าตุ้ยนุ้ย บ่รู้จะเห็นเพิ่นบ่ กระรอกน้อยรู้สึกว่าลงอยู่พี่น้อง ตัวนี้ก็ปานกันกับเจ้าตุ้ยนุ้ย เป็นเจ้าเทาทองหูแหว่งบ่นี่ กระรอกเป็นตาเชื่องอยู่พี่น้อง แสดงว่าเพิ่นเคยกินนำคนเฮาอยู่นี่ บ่ย้าน อันนี้ เบิ่งจั่งหนึ่งคล้ายๆ เจ้าเทาทองหูแหว่ง แต่ว่าคือสิบ่แม่นครับ เดี๋ยวผมซูมเบิ่งก่อน อ้วนขนาดกระรอกตัวนี้ ไอ้ ทั้งอ้วนทั้งใหญ่ <laughs> แล่นไปเสียเลย เป็นนางอาย ลี้หลบพี่น้อง พี้จุหนึ่ง ม่วนนี่สีดำ กระรอกน้อยเริ่มลงแน่อยู่ครับ แต่ว่าอยากอายๆ กระรอกน้อยบ่ค่อยเชื่อง จับภาพค่อนข้างลำบากหน่อยหนึ่ง สงสัยจะหิวแฮง <laughs> บ่ค่อยมีอาหารครับ เพราะว่าหิมะกลบพื้นดินเบิด เพิ่นก็บ่สามารถค้นหาอาหารนำพื้นดินได้เนาะ เพราะว่าพื้นดินกลายเป็นน้ำแข็งเบิดครับเดี๋ยวนี้ ค่อนข้างจะกินอดๆ อยากๆ หน่อยหนึ่ง ก็ได้กินอาหารนำคนเฮาที่เอามาหว่านให้กิน ก็พอได้กินครับ พอประทังชีวิตไป พอหวิดหน้าหนาวเนาะ เดี๋ยวหน้าร้อนมาก็อาหารเพียงพอแล้วครับ หลังจากใบไม้เริ่มแตกเริ่มผลิใบ ช่วงนั้นมันจะกินใบไม้ เพื่อต้นไม้จะเป็นหมากก็ต้องรอหลายเดือนพี่น้อง อีกประมาณ 3-4 เดือน กินอยู่ลำบากหน่อยหนึ่ง เป็นชีวิตที่ค่อนข้างลำบาก แต่ว่าก็โชคดี โชคดีหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าคนมาเที่ยวเล่นในสวนสาธารณะแห่งนี้ จะเอาเม็ดอาหารหรือว่าเม็ดถั่วมาโยนให้กินเป็นประจำ ถือว่าเป็นความโชคดีของสัตว์ป่าพวกนี้ อีกอย่างหนึ่งเขาก็ให้ความสุขกับมนุษย์เฮาเนาะ ต่างมาย่างเล่น ต่างได้อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งครับ การแบ่งปันก็เป็นสิ่งที่ดีงามเนาะพี่น้อง กระรอกน้อยแต่ละตัวเป็นตาแพงขนาด เฮ็ดตะปุติปิอยู่พี่น้อง